สวัสดีครับผมแม็กนะครับที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Isuzu Mu-X Ultimate 3.0 นะครับรถปี 2021 กับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมใครที่กำลังตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งใช้งานดีๆได้แบรนด์หลักสีขาวสวยแบบนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผมจะทำไปรีวิวนะครับข้างนอกข้างในโครงสร้างของเครื่องจัดเต็มเลยนะครับผม ด้านหน้าหน่อยนะครับผมคันนี้นะครับโอ้โหดูกระจังหน้าซะหน่อยนะสวยมากๆเลยนะครับเป็นโครเมียมนะแล้วมีทั้ง 3 ชั้นนะครับผมนะเนี่ยกระจังหน้านะมี 2 เฉดนะครับเป็นโครเมียมเงาและโครเมียมแบบกากเพชรนะครับผมฟอนต์อีซูซุเดิมๆสวยมากๆเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับได้เป็นดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime running light มาให้นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแม็กเดิมโรงงานอีซูซุแท้ๆเลยนะครับเป็นแบบปัดหน้าเงา two-tone สวยงามมากๆนะครับมาพร้อมยางมิชลินที่สำคัญนะครับยางใหม่ปี 2025 นะครับดูซุ้มล้อหน่อยดีกว่านะครับข้างในโอ้โหดูนะสวยกริบมากๆมีเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโครงสร้างนะครับสวยมากๆเลยนะแล้วก็นี่โช้คนะครับโอ้โหสภาพดีมากๆนะครับบันไดข้างติดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็น2สีนะครับก็คือสีดำและสีขาวตัวรถนะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตมากๆนะมาดูที่กระจกตรงนี้กันหน่อยนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับเตือนรถในมุมอับสายตามาให้นะครับมือจับเป็นแบบ smart keyless นะครับ ข้างในนะครับผมคุมโทนด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลทรงสปอร์ตสวยงามมากๆเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับขึ้นลงนะครับสะดวกสบายกว้างขวางมากๆเลยนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอาดเลยนะครับมีแอร์ราวตอนบนมาให้พร้อมนะครับช่องเสียบไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับพกพาโน้ตบุ๊กไปทำงานได้เลยนะโครงสร้างหน่อยดีกว่านะครับวันนี้มีเศษคราบเล็กน้อยอย่างที่บอกว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับแต่ว่าให้ดูโครงสร้างนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับผม รถทุกคันนะครับที่เรามีนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะครับตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำนะครับรับซื้อคืน 100% ได้เลยนะคันนี้ครับด้านท้ายสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ได้นะครับไฟท้ายเป็นแบบรมดำนะสวยมากๆแล้วไฟ guiding เป็น LED นะครับฝาท้ายคันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงนิ่งๆนะครับผมแล้วไม่มีเสียงโช้คเสียงดังเลยนะข้างในกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ MU-X นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาพับเบาะลงไปนะเขาจะราบเรียบเสมอกับขอบตัวรถเลยนะครับผมเห็นไหม ดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะครับ มีแค่เรื่องเศษฝุ่นนะที่เหลือทั้งหมดเลยว่ากริบๆเห็นไหมเนี่ยชิ้นงานประกอบนะครับสวยงามแบบนี้เลยนี่หัวน็อตนะครับ ใสกริบๆนะครับผมนี่มาพร้อมยางอะไหล่นะครับเห็นไหมเพลาสวยงามหมดเลยนะรถเข้าใหม่แต่สภาพกริบขนาดนี้นะครับใครตามหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับนี่ท้ายไฟฟ้านะครับปิดเปิดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะขนของนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับขนของง่ายเลยคันนี้ให้ดูแชสซีนะครับสภาพเดิมๆเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีตัดต่อมานะครับไม่เคยไปเบ้าโหลดเตี้ยมาแน่นอนนะซุ้มล้อสวยแบบนี้เลยมาดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะเซ็นเซอร์คันนี้เยอะมากนะบอกเลยว่าตรวจจับทำงานทุกระบบเลยนะครับเห็นไหมโอ้โหหน้าปัดเดินไมล์สวยมากๆเลยมาพร้อมเรียกมาแค่ 94,000 โลรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับรูปทรงสปอร์ตนะฝั่งซ้ายมือควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ cruise control มีมาให้นะครับ ด้านขวามือแบบนี้เลยนะครับจอกลางนะครับ ผม touch screen ได้นะ มาพร้อม navigator โอ้โห สวยมากตำแหน่งรถตรงนี้อยู่ที่มีนบุรีเห็นไหมครับแอร์นะครับผมเป็นแบบ dual แยกอิสระซ้ายขวาและเป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้ด้วยนะครับโอ้โหนี่หัวเกียร์สายกิ้งเลยนะครับผมนี่มีเลนครอบด้านบนนะ มาพร้อมเบรกไฟฟ้าและออโต้โฮนะครับตกแต่งสวยงามหรูหรานะเห็นไหมกระจกนะครับตัดแสงรบกวนได้ดีดูไฟกันหน่อย ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับนามบัตรเก็บได้หมดเลยนะฝั่งผู้โดยสารเป็นไงเวลาเปิดกระจกขึ้นมามีไฟมาให้นะโอ้โหสวยมากนี่คนขับเหมือนกันนะมีกระจกมาให้บางรุ่นไม่มีนะของคนขับ เห็นไหมติดออโต้นะครับ สวยกริบเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับว่าสภาพสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ซีลเดิมของโรงงานนะสีเดียวกับฝากระโปรงนะครับผมมีคราบเศษฝุ่นนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับทำความสะอาดคันนี้กริบแน่นอนนะดูที่หัวรถกันหน่อยนะครับนี่ใสกิ้งนะครับ โครงสร้างนะครับเห็นไหมนี่บริเวณนะครับห้องเครื่องนะครับ โครงสร้างสวยงามคานหน้าครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับผมบริเวณห้องเครื่องเนี่ยเดินสายไฟสะอาดเรียบร้อยนะครับจุดเชื่อมต่อของโครงสร้างต่างๆก็จะเป็นเม็ดอาร์คนะครับหรือว่ารอยเชื่อมทางมะพร้าวนะอยู่ครบหมดนะครับฝาครอบเครื่องยนต์อยู่ครบหมดเลยกับรหัสเครื่องยนต์ DDI ของ Isuzu คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะสภาพสมบูรณ์มากๆเพจอยู่ครบๆเลยนี่เพจนี่ใสมากเลยนะไม่มีร่องรอยเลยนะครับผม ห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่ากริบมากๆนะเหลือแค่ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับท้ายคลิปแบบนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆมีมาให้เสมอนะครับผมคันนี้ผมรับประกันเครื่องและเกียร์ให้เลย1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับผมทำสปาก่อนส่งมอบรถมูลค่ากว่า 4,000-5,000 บาทนะครับทำไปให้เลยนะครับทั้งคันสะอาดแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เกรด 10,000 โลนะครับใช้งานไปเลย 1 ปีค่อยเปลี่ยนนะยาวไปเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับ มาจากคลิปนี้นะครับผมแถมไปให้เลยครับบริการนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมน้ำมันหมดกลางทางรถเสียกลางทางค่ำมืดดึกดื่นหาอู่ไม่ได้นะครับผมโทรกริ้งเดียวเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่เลยฟรีไปให้เลย 1 ปีเต็มๆนะครับผมสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X คันนี้สีขาวนะครับผมเป็น 3.0 Ultimate ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับผมชอบคันนี้นะครับเบอร์ข้างล่างนี้เลยติดต่อผมได้เลยครับ